ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ในหัวข้อ เมื่อส้มผสมกับน้ำเงิน นี่คือช็อตเด็ดที่วัดระหว่างอุดมการณ์กับโลกความเป็นจริง หลังการเลือกตั้งจะได้เห็นผลคะแนน ประชาชนที่เคยได้ยินอุดมการณ์ไม่เอาเทาของพรรคส้ม หรือที่ไหมเคยบอกว่า ไม่มีทางโหวตชื่ออนุทินเป็นนายกครั้งที่สอง แต่ล่าสุดธนาธรมีท่าทีเปลี่ยนไปจากการโพสต์บน Facebook ของตัวเองว่า ไม่เคยพูดว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับน้ำเงินและแดง หมายความว่าเราอาจจะได้เห็นพรรคส้มจับมือกับพรรคน้ำเงินเป็นรัฐบาลครั้งหน้าก็ได้ โปรดอย่าได้แปลกใจเมื่อพรรคส้มต้องเลือกระหว่างละทิ้งอุดมการณ์และเริ่มคุ้นชินจนถูกกลืนเข้าไปในโลกของการเมืองเก่า แต่ได้เป็นรัฐบาลบริหารประเทศ กับการยึดมั่นอุดมการณ์ของตัวเอง แต่เป็นฝ่ายค้านครั้งแล้วครั้งเล่า ธนาธรเริ่มเข้าใจแล้วว่า เปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับการเมือง เข้าสู่วงจรอำนาจ ง่ายมากกว่าเปลี่ยนการเมืองให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการ เท่าที่เช็คข่าวล่าสุด หัวหน้าเท้งแห่งพรรคส้มยังยืนยันว่า จะไม่มีสสพรรคประชาชนคนไหน ยกมือโหวตอนุทินเป็นนายกอีกต่อไป นั่นหมายความว่าหากพรรคน้ำเงินได้จำนวนสสเป็นอันดับหนึ่ง เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคส้มจะไม่ร่วมรัฐบาลและไม่โหวตให้อนุทินเป็นนายก แต่ถ้าพรรคส้มได้สสเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่เกิน 250 ที่นั่งล่ะ จะยอมให้พรรคน้ำเงินมาร่วมรัฐบาลไหม หัวหน้าเท้งช่วยตอบให้ชัดๆ อย่างที่เคยพูดไว้ว่าพรรคไหนที่ไม่ประกาศชัดล่วงหน้าว่าไม่ร่วมกับใคร นั่นคือเทา ในเมื่อพรรคส้มบอกว่าตัวเองไม่เทา งั้นช่วยพูดให้ชัดๆ มาล่วงหน้าเลยครับ ประชาชนจะได้ไม่สับสน เพราะหลังๆ การพูดของธนาธรศาสดาพรรคส้ม เสียงเริ่มเปล่งๆไปทุกทีเมื่อใกล้วันเลือกตั้ง
มาต่อกันที่นายพายุเนื่องจำนง รองโฆษกพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสชลบุรีเขต 3 พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว ชี้แจงและตอบคำถามกรณีนายศุภชัยใจสมุทรแกนนำพรรคภูมิใจไทย ตั้งข้อสังเกตและคำถามถึงพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ว่าเหตุใดพรรคเพื่อไทยไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จในขณะเป็นรัฐบาล โดยรองโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุในโพสต์ดังกล่าวว่า ตอบนะครับ เรื่องรถไฟฟ้า 20 บาท ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ แต่เป็นเรื่องทำค้างไว้ โดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้วางโครงสร้างครบแล้วทั้งระบบตั๋วร่วม และพรบตั๋วร่วม ซึ่งเป็นกฎหมายหัวใจของการกำหนดค่าโดยสารร่วม และการอุดหนุนอย่างเป็นระบบ แต่พรรคเพื่อไทยหลุดจากรัฐบาลก่อนที่กฎหมายจะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา พูดง่ายๆ คือ ทุกอย่างพร้อม แต่คนที่ได้ถือกุญแจดอกสุดท้ายก่อนจะยุบสภาไม่ใช่เพื่อไทย และรัฐบาลที่รับไม้ต่อมาก็ไม่ยอมเดินหน้าต่อ ทั้งที่กฎหมายเปิดทางไว้หมดแล้ว ประเด็นค่าโดยสารที่ถูกยกมาว่า 30-40 บาทนั้น แท้จริงไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาคือทุกครั้งที่เปลี่ยนสาย ผู้โดยสารต้องเสียค่าแรกเข้าใหม่ การเดินทางหนึ่งเที่ยวจึงไม่ใช่ 30-40 บาท แต่สามารถพุ่งเป็นหลายสิบหลายร้อยบาทต่อวัน และกลายเป็นภาระซ้ำซากของคนทำงานทุกเช้าเย็น นโยบาย 20 บาทของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่การบอกว่าใครเคยเก็บเกิน แต่คือการแก้โครงสร้างค่าโดยสารทั้งระบบตามกฎหมายตั๋วร่วม ให้ประชาชนจ่ายราคาที่รับได้ ขณะที่รัฐชดเชยส่วนต่างอย่างโปร่งใส ไม่ผลักภาระให้ผู้โดยสารฝ่ายเดียว ส่วนวาทกรรมที่ว่าเอาภาษีคนต่างจังหวัดมาอุ้มคนกรุงเทพนั้น ไม่ตรงความจริง เพราะมีคนต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากเข้ามาทำงาน มาเรียน และมารักษาในกรุงเทพ ระบบขนส่งราคาถูกช่วยลดต้นทุนเศรษฐกิจทั้งประเทศ รถไฟฟ้าจึงไม่ใช่สวัสดิการคนเมือง แต่คือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศจากภาษีของทุกคน เช่น โครงการใหญ่ ๆ ทั่วทั้งประเทศ และเป็นการอุดหนุนที่ทำผ่านกลไกตามกฎหมาย ตรวจสอบได้ และไม่ใช่การควักภาษีมาแจกตามใจชอบ ดังนั้น เพราะเหตุนี้พรรคเพื่อไทยจึงต้องกลับมาเป็นรัฐบาล เพื่อสานต่อและทำให้สิ่งที่วางไว้ให้เสร็จจริง และพิสูจน์ว่านโยบายที่คิดมาอย่างเป็นระบบนั้น ไม่ได้มีไว้แค่พูด แต่พรรคเพื่อไทยทำได้จริง ไม่ใช่ไว้ขึ้นป้ายหาเสียงโคมลอย หรือเลือกที่จะทำแค่กับสิ่งที่พวกตนพูด หรือสิ่งที่เป็นนโยบายของพรรคตัวเองเท่านั้น เหมือนที่บางพรรคปฏิบัติ เพราะมัวแต่โฟกัสที่เกมการเมือง โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะตามมาให้กับประชาชนเลย แต่กลับมาแซะคนอื่น